สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับสภาพงามมากๆนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงรถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นคันนี้จัดไปครับ Toyota Vios ครับตัวนี้โฉม Ivory นะครับปี สองพันสี่ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้สีสวยเต็มคันนะครับริ้วรอยแทบจะไม่เจอเลยนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่แถวมินบุรีนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีย่านนั้นนะครับโทรเจรจาสอบถามขอคลิปขอรูปเพิ่มได้เลยนะครับนี่ครับไลน์กับเบอร์โทรติดต่อได้ตลอดนะครับรถสวยนะครับระบบไฟฟ้านะครับภายในตกแต่งลายไม้เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับตัวนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับโดยรวมรถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับใช้ไปแล้วโดยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ดูแลสภาพมันดีมากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับมาลองขับได้เลยครับได้ขับกลับบ้านแน่นอน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยเน้นเดินทางอำนวยความสะดวกใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยไปได้แน่นอนนะครับฝนตกก็ไปได้ครับแดดออกก็แอร์เย็นครับโดยรวมคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Vios โฉม Ivory นะครับตัวนี้ปี สองพันสี่ รถโดยรวมสวยครับสีนี้สวยเต็มมากๆเลยครับสีทองนะครับสีบอลทองลองชมลองเช็คดูรถทดลองขับอยู่มินบุรีนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับรุ่นนี้ใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่หาได้สบายๆและราคาไม่แรงนะครับที่สำคัญคืออึดถึกทนเครื่อง พันห้าร้อย เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงใช้งานสบายๆนะครับกับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจโทรเจรจานะครับขอรูปขอคลิปหรือจะวิดีโอคอลก็ได้ตลอดนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยครบจบกับราคาหลักหมื่นนะครับหาราคาอื่นต่ำกว่านี้ก็มีนะครับแต่ไม่ได้สภาพนี้แน่นอนราคา เจ็ดหมื่น แปดหมื่น มีเก็บสีก็มีนะครับคันนี้ไม่ต้องเก็บสีเก็บสีก็ทุ่นไปแล้วนะครับ สองหมื่น กว่าบาทนะครับราคาสีนี่แพงนะครับคันนี้ดูแลมาดีสภาพดีสีสวยเต็มคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สีเงาฉ่ำภายในสะอาดนะครับไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกสามคนสี่คนเดินทางได้ตลอดนะครับขับได้ทั่วไทยแน่นอนรถครอบครัวครอบครัวเล็กๆก็ไปได้ครับไม่ต้องซื้อแพงไม่ต้องผ่อนแรงก็ได้นะครับใครมีทุนเป็นเงินสดจัดไปครับราคานี้สภาพนี้นะครับเน้นเลยนะครับว่าความทนทานของ Vios นี่เป็นลำดับต้นๆในเครื่อง พันห้าร้อย แน่นอนนะครับตระกูล Toyota ไว้ใจได้ครับโดยรวมสวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณใช้งานนี่สบายๆนะครับทนที่สำคัญคือทนตกแต่งลายไม้มาเรียบร้อยครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับกับราคาหลักหมื่นได้สภาพแบบนี้นะครับสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับส่วนผมชี้เป้านำเสนอแล้วก็เช็คระบบเรียบร้อยนะครับ สนใจนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกราคาหลักหมื่นนะครับซื้อรถมือสองต้องมีความเข้าใจเป็นอันดับแรกนะครับแต่เรื่องของ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเราเช็คทุกระบบมาเรียบร้อยแล้ว สมาชิกตัดสินใจนะครับทำความเข้าใจกับรถมือสองท่านจะใช้รถได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับคันนี้ Toyota Soluna Vios เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่มีนบุรีเน้นโทรเจรจาไลน์ได้ติดต่อไปได้ตลอดนะครับ โทรได้เลยครับ